กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะ อย่างที่เบรกแรกเราพูดคุยกันไปเนี่ยพี่พีมีประสบการณ์ทางด้านการทำงานในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์โฆษณา เอ็ม วี แต่สำหรับเบรกนี้เราขอเจาะในเรื่องของ เอ็ม วี แล้วกันนะคะพี่พีทอยากถามว่าเอ่อเวลาที่เราจะทำ
ครับ
เอ็ม วี ขึ้นมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ กระบวนการทำงานตั้งแต่เริ่มแรกเลยถึงปล่อย เอ็ม วี เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างคะ process ของมัน
ก็อันนี้พูดในฐานะแบบว่าคนที่ผูกพันกับวงการ music นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมเริ่มงานมิวสิกวิดีโอมาจากการเป็น casting นะฮะ
อ่า
ผมเป็น casting ก่อน แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับเขียนสคริปต์ ก็จนมาเป็นผู้กำกับนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมก็เป็นผู้กำกับที่ไม่ได้เก่ามากจริงๆแล้วถือเป็นผู้กำกับรุ่นใหม่ อย่างแรกก็คือเราได้เพลงมาครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชั่นที่ เป็น master แล้วหรือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ยังแบบมีคน ร้องไกด์อยู่อะยังไม่ใช่ศิลปินเลยือะ
อ ม
ก็คือเราต้องเอาเพลงนี้มาฟัง แล้วก็ ทำความเข้าใจแล้วก็รู้สึกกับเพลง จากนั้นก็ลองดูว่ามันเหมาะกับ รูปแบบไหนฮะ คือเพลงบางเพลงมันก็เหมาะกับการเล่าเรื่องเป็นเป็นหนัง เป็นเรื่องราวบางเพลงมันก็ไม่เหมาะกับการเล่าเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่ามันเหมาะกับอะไร
ผ่านเพลงเพลงนี้ พักบ้างนะเธอ และจะขอขอเอาใจช่วยเสมอ พักบ้างนะเธอ
เพราะว่าจริงๆแล้วงานของผมอ่ะจะเป็นงานที่ มีการเล่าเรื่องเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่นะ
ค่ะค่ะ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นแบบ เหนือจริงหรือว่า realistic ก็ตามส่วนใหญ่ผมก็จะมีเล่าเรื่องแอบแอบอยู่เพราะมาจากคนคนทำหนังหลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วเราจะทำแบบไหนเนี่ยเอ่อก็ต้องมาดูว่าไอ้แบบไหนนี่หมายความว่าจะเล่าเรื่องหรือไม่เล่าก่อนนะฮะ สมมุติถ้าจะเล่าเนี่ยเราจะเล่าเรื่องอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้โดยมุมมองส่วนตัวผมคิดว่า เอ็ม วี ที่มันเล่าเรื่องสมมติเล่าเรื่องนะ เรื่องอ่ะไม่ต้องแบบ ไปร้อยเปอร์เซ็นต์กับการตามเพลงขนาดนั้นนะผมผมคิดอย่างนั้นนะเอาผมยกตัวอย่างเพลงที่ผมเขียนสมมติแพ้คำว่ารักอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะเขียนบิดไปแบบ พระเอกแม่งเก่งแล้วชนะคำว่ารักได้แน่นอน
อ่า
<laughs> คือจะไม่บิดในขนาดนั้นก็คือต่อให้เรื่องมันไม่ตามเพลงร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่ตามไม่ตามเนื้อเพลงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อดูจบอ่ะเราก็ต้องรู้สึกว่า โอ้ยตัวละครแม่งแพ้
อืมอืม
แพ้คำว่ารักอย่างเงี้ยคือผมจะจับหัวใจมันมากกว่าที่จะเอา detail ทีละท่อนนะฮะ เออก็ก็ ก็ไม่รู้มันถูกหรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ผมรักคุณนะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะที่คุณทำให้ผู้ชายคนนี้บอกรักได้ คุณคือผู้ชนะในรายการของเราค่ะ
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า เธอบอกกันได้ไหม
พอเรามีสคริปต์มีไอเดียแล้วอ่ะ เราก็ต้องหา direction ครับก็คือเหมือนทิศทางหรือรูปแบบของงาน production ว่า เฮ้ยงานเรามันจะสมมุติเรื่องเกิดในออฟฟิศเนี่ยออฟฟิศเราเป็นแบบไหนวะเพราะว่าออฟฟิศมันก็มีหลายแบบออฟฟิศแบบติดๆแบบ ปูนหมดเลยปูนเปลือยหรือว่าออฟฟิศแบบ
อืม
ธรรมดาคนทำบัญชีเขาทำกันหรือว่าเป็นโชว์รูมรถหรือว่ามันเป็นอะไรเราก็ต้องมานั่งคิดว่ามัน เป็นแบบไหนเสื้อผ้ามันเป็นยังไงอ่ะถ้ามี ซี จี ก็ต้องมีทีม ซี จีด้วยมีช่างภาพครับสำคัญด้วย
ค่ะ
ก็ต้องไปกระบวนการตัดอีกเรื่องมันอาจจะถูกบิดไปไปอีกก็ได้พอเราตัดเสร็จแล้วเราไปดูว่าเฮ้ยมันน่าจะเล่าแบบใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ตั้งแต่ทำมาพี่พีทเคยเจอปัญหาในเรื่องของการทำงานบ้างไหมคะ
ก็เจอนะฮะเจอตลอด
อย่างเช่น
อย่างเช่นไม่อินกับเพลง
อ่าอ่าอ่า
<laughs> อาจจะอาจจะมีบ้างที่ไม่พูดเพลงอะไรแต่อาจจะ เพลงมันไม่มันไม่ตรงกับเราอ่ะเรารู้สึกแต่เราก็รับมาอย่างเงี้ยอันนี้จริงๆมันเป็นความผิดเราถ้าเรารับเพลงพวกนี้มาแต่ถ้าเรารับมาแล้วเราก็ทำให้ดีที่สุดแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาว่าแบบคิดไม่ออกเพราะว่าเราไม่ชอบเพลง
อืม อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยหรือว่า กระบวนการแบบ เราคิดงานเราคิดว่ามันดีแล้วเราไปเสนอ เสนอศิลปินหรือเสนอค่ายเพลงแล้วเขาไม่ชอบอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ต้องกลับมาแก้พอกลับมาแก้ไปแก้มามันก็เริ่มรู้สึกเราไม่ชอบเอง
อืม
แต่เราก็ต้องทำอย่างเงี้ย ก็มีอันนี้คือกระบวนการเริ่มต้น
แล้วอย่างไอเดียที่คิดขึ้นมาเนี่ยค่ะเอามาจากไหนอะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับเพลงนะครับคือถามว่าทุกเพลงที่ที่เราทำอ่ะมันตรงกับเราเลยทั้งหมดไหมมันไม่ใช่หรอกมันก็อาจจะคิดเอ่อ บางเพลงก็อาจจะเอาจากชีวิตจริง
อืม
บางเพลงก็ ปรับจากชีวิตจริงบางเพลงก็ไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงเลย
อืม
แต่อาจจะไปอ่านหนังสือมา แล้วเฮ้ยแม่งมีมุมนี้เก๋เราลองมาทำ เอ็ม วี ไหมหรือว่าเราไปดูงานของ ศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วเราเอามาเป็นแรงบันดาลใจมาปรับใช้ ก็คือเป็น reference นะครับมาปรับใช้ใน เอ็ม วี ของเราหรือไม่ก็ เอ่อดูหนังหรือว่าฟังคนอื่นเล่ามันอยู่แรงบันดาลใจมันอยู่รอบตัวนะผมว่า
อืม ค่ะค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะหยิบจับจากไหนได้มันไม่เท่ามันไม่เท่ากันอ่ะ เออของโดนัทก็อาจจะกะอ่านหนังสือเรียน
อืม
<laughs> แล้วก็เฮ้ยกูต้องทำเรื่องนักเศรษฐศาสตร์ก็ได้อะไรเงี้ยแต่สำหรับผมเนี้ยผมก็ มันแล้วแต่ช่วงช่วงเวลาแต่ไม่ว่าจะเอามาจากไหนก็ตามอ่ะมันจะมีความเป็นตัวเราแทรกอยู่นะ ในมุมใดมุมหนึ่งนะเออสมมุติว่าผมเขียนเพลงที่เป็นเพลงอกหักมากๆเลยซึ่งแบบผมอาจจะไม่ได้อกหักขนาดนั้น
อืม
แต่ผมก็จะใส่เหตุการณ์ที่ผมเคยประสบ มาด้วยอะไปบวกกันอะไรเงี้ยฮะ
อาจจะมีเพิ่มเติมลงไปบ้างหรือลดลงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับก็ขึ้นอยู่ว่าต้องขึ้นอยู่กับเพลงด้วย บางทีเรื่องเราโหดร้ายมากสมมุติเราเคยฆ่าคนมา
อืม
เราจะเล่าเรื่องของเรานี่แหละแต่เพลงแม่งไม่โหดร้ายขนาดนั้นอาจจะลดทอนเป็นแค่ตีหัวเขาอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
อืมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นอือฮึ
ตั้งแต่ทำงานมานี่มีชิ้นไหนที่เราทำแล้วประทับใจหรือว่าชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ชิ้นที่ผมทำแล้วผมรู้สึกประทับใจนะอาจจะไม่ใช่ มันเป็นชิ้นที่ผมไม่ได้กำกับนะแต่เป็นชิ้นที่ผมเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแล้วและผมเป็นคนเขียนบท
อ่ะ ค่ะ
ก็จะมีเพลงแพ้คำว่ารักของแคลอรี่บาบานะครับอันนั้นตัวนั้นก็เป็นพี่ต๋อมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ยังไม่พ้นขีดอันตรายก็ของพี่ต๋อมเหมือนกันที่ไปเวียดนามนะครับ
อืม
ของพี่บอยพีซเมเกอร์
ค่ะ
ได้ได้ได้รับการแบบว่าให้เขียนเนี่ยครับคิดงานขึ้นมาก็เลยคิด แล้วมันดังมาก
อืมใช่แพ้คำว่ารัก
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย โหยมันไม่น่าเชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีผู้กำกับครับพี่ต๋อมก็ช่วยช่วยตบครับส่วนตัวที่ผมกำกับเองอ่ะ
ค่ะค่ะ
ผมก็ชอบผมกลับชอบเพลงแดนที่ผมทำนะ <laughs> จริงๆนะครับ
เพลงเต้นๆที่ตัวเองตอนแรกไม่ไม่ชอบดูเกาหลีเลย
ใช่ใช่เพราะว่า ผมไม่ถนัดเลยอ่ะแล้วผมก็ทำมันจนสำเร็จ
อ่า
มันสำเร็จจนถึงขั้นที่อันนี้โอเวอร์เลยนะอันนี้เรื่องจริงเลยอ่ะ พอดีผมโชคดีเพราะ เอ็ม วี ของ Candy Mafia มัน on air ที่เกาหลีด้วย
ค่ะ
แล้วของน้องเขามันขึ้นอันดับผมไม่แน่ใจว่าอันดับสิบกว่าสิบสองอ่ะเพลงของเขาใช่ของของเกาหลีเลยเพราะเขาไม่ได้รางวัลที่เกาหลีมา
ของเกาหลี อืม
จนแบบว่ามีศิลปินค่ายเพลงเกาหลีเขาติดต่อให้แบบไปทำ เอ็ม วี
Fake tales of San Francisco echo through the room.
ถามถึงในเรื่องของ เอ็ม วี ค่ะพี่พีทว่ายังมีศิลปินคนไหนหรือแนวเพลงไหนที่เราอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำบ้างไหมคะ
เพลงไทยนะครับก็
ค่ะ
เท่าที่นึกออกตอนนี้ผมผมคิดว่าผมอยากทำให้อีกสอง ศิลปินนะฮะ เอ่อก็คือหนึ่งก็คือกิซซี่คาเฟ่พี่เล็กกิซซี่คาเฟ่
ค่ะ
วันหนึ่งก็อยากจะทำ Modern Dog แต่จริงๆมีโอกาสได้ได้ทำของที่พี่ป๊อตไปแล้วฮะแต่นั้นผมเขียนเขียนสคริปต์เฉย
อืม เพลงอะไรคะ
ๆจดหมายจากคนเหงาครับอะไรสักอย่างหนึ่งฉันคือความเหงาอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับผม
ในมุมมองอนาคตข้างหน้าอีกสิบปี พี่พีชคิดว่าตอนนั้นพี่พีชทำอะไรอยู่อะคะ
ไม่ไม่ทำหนังไม่อยู่ตรงนี้ก็คงออกเดินทางครับ
เดินทางเที่ยวรอบโลกเลย
แต่การเดินทางก็คงไปคือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบ เดินทางแล้วไปเที่ยวมากนะคือหมายถึงว่าถ้าผมไปอังกฤษเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนที่ไปชอบเดินเพื่อจะไปซื้อของแน่ๆคือผมมาเห็นความแตกต่างของการเดินทางไปเที่ยวการเดินทางไปทำงานนะฮะ จริงๆนะผมไปชัมบาร่าอย่างเงี้ยจริงๆก่อนไปถ่ายเนี่ยผมไปได้ไปมารอบนึงละ ถ้าเราไปเที่ยวเราจะไม่มีโอกาสได้ทะลุทะลวงเข้าไปในจุดที่มันลำบากเกินเกินเหตุอะ อย่างถ้าเราไปทำงานนะบางทีเรามีจุดมุ่งหมายสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าวัดนี้แม่งมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นเราจะโหไปเรื่อยๆพระให้พระพยายามพาเราไปในที่ที่เขาไม่เคยพาคนอื่นไป เราหาทางไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ผมเคยไปจนถึง วัดที่อยู่สูงมากที่ แค่เรายืนอยู่ตรงระเบียงวัดก็มีอินทรีอยู่รอบตัวเราประมาณสิบกว่าตัวบิน ซึ่งถ้าเราแค่ไปเที่ยวผมว่าเราไปไม่ถึงแน่นอน
ค่ะค่ะ สุดท้ายอยากให้พี่พีแนะนำถึงน้องๆที่อยากเข้าสู่วงการนี้หน่อยค่ะว่าเด็กรุ่นใหม่รู้สึกว่าชอบอยากไปพุ่มกับบ้างอยากจะกำกับ เอ็ม วี กำกับภาพยนตร์บ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าจะฝากก็ผมก็คงคิดว่า ก็ต้องให้เกียรติกับสิ่งที่เราทำนะฮะสมมุติว่าถ้าเราอยากทำมิวสิกวิดีโอแล้วเราสมมุติเราเพิ่งเรียนจบอย่างเงี้ยครับแล้วเราต้องมาเป็นแค่ เด็ก อาร์ตยกของหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องภูมิใจ ในสิ่งที่เราทำนะฮะคือ อย่าไปคิดว่าเราต่ำต้อยต่ำหรืออะไรเงี้ยก็คือเราต้องเรียนรู้ในสิ่ง ที่ลำบากเล็กๆเพื่อที่เราจะเข้มแข็งต่อไปก็อย่าไปคิดว่าการที่ทำอะไรง่ายๆแล้วมันจะ มันจะสำเร็จสมมุติว่าเราถ่ายแค่คนนอนอยู่บน พื้นหญ้าแล้วก็ทำ เอ็ม วี ทั้งเพลงปรากฏว่าเพลงนั้นแม่งสิบล้านวิว มันก็ไม่ได้หมายความว่า เอ็ม วี เราดี
อืม
เออเราก็ต้องรู้ตัวเองเราก็ต้องหันกลับมามองด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยมันกูถ่ายแค่นี้เองนะเว้ย มันดังได้ไงวะกูเจ๋งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่กูเจ๋งหรอกมันอาจจะเป็นเพราะจังหวะเพลงดังหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมก็ให้หันกลับมามองตัวเองด้วยให้เข้าใจตัวเองด้วยฮะแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะผมว่าไม่มีวันหยุดอะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา รู้สึกเราเก่งเป็นผู้กำกับใหญ่เก่งมากพอแล้วเราก็จะไม่เก่งอีกแล้ว ทุกวันนี้ผมยังไม่พอใจงานที่ผมกำกับเลยนะคือไม่ขนาดนั้นนะคือก็กลับไปหาข้อผิดพลาดมันเสมอ
และสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกับพี่พีชมาพอสมควรแล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนต้องได้มุมมองดีๆในการใช้ชีวิต แล้วก็แนวทางในการที่มันจะทำงานในสายวงการนี้พอสมควรแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่พีชด้วยค่ะ
ครับ ครับ
เทปหน้านะคะ รายการ POP Showcase จะพาไปรู้จักกับบุคคลที่น่าสนใจคนไหน ยังไงอย่าลืมติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
I once loved was the same that sent me in.
That's a mistake. That's a mistake. That's a mistake.